ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำวันที่ สิบหก พฤษภาไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภา ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ คอนเทนต์นี้นะฮะก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับ ดาวกระทบดาวดาวกระทบเรือนนะสัมพันธ์อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะก็จะเกิดเป็นเรื่องราวต่างๆขึ้นมานะทีเนี้ยเราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเข้ามาขยายสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น สิ่งไหนเสียเนี่ยทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเนาะก็คอนเทนต์ไพ่นะครับนะก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะชาวราศีเมถุนก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในราศีที่นะครับดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินดีมากๆไปกองกันอยู่ในเรือนลาภะหรืออื้อซ่าเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่สามารถประสบผลสำเร็จได้นะครับในช่วงของเดือนนี้เลยนะในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าตนุที่แปลว่าตัวเรานะครับในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์ครอบครัวความอบอุ่นในครอบครัวในที่ทำงานออกได้หมดสิ่งแวดล้อมรอบรอบรอบตัวเราได้หมดเลยตนุรักเราวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีเมษแล้วยังได้ตำแหน่งนะครับณระอุดมเกณฑ์ด้วยนะเออก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยมีมูลค่าตัวเราเองไปอยู่ในเรือนลาภะก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยมีมูลค่าไปไหนมาไหนคนก็นิยมชมชอบนะครับนะมีฝีมือหรือชำนาญการอะไรยังไงเนี่ยนะคนก็จะจ้างงานคนก็จะทำ อะไรก็แล้วแต่นะเราเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นใจในหลายๆอย่างเนี่ยตนุลาภะเนี่ยนะครับแล้วก็จะเจออะไรฟุกๆนะมีโชคดีอะไรต่างๆนะอันนี้ถือว่าดีอีกภพเรือนหนึ่งพันธุนะพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีเมษเราจะเรียกว่าพันธุไปลาภะนะครับก็แสดงว่าได้โชคได้ลาภเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ในลักษณะต่างๆบางคนมีในพื้นดวงเดิมเนี่ยได้พวกนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะมีคนเอามาให้ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ นะครับหัวหน้างานหรืออะไรก็สุดแท้แต่ญาติพี่น้อง อะไรก็แล้วแต่นะครับนะเขาก็จะสนับสนุนทำให้เราเนี่ยก่อร่างสร้างตัวนู่นนี่นั่นนะครับได้อย่างสะดวกสบายนะเพราะดาวเนี่ยต้องบอกว่าตนุเวลาพระนี้เป็นภพดีอยู่แล้วนะครับพันธุลาภะนี่ดีอยู่แล้วและยังแถมพ่วงด้วยนะระด้วยเนี่ยนะอ่านะครับณระนะอุดมเกณฑ์ก็อุดมเกณฑ์เกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ไงไอ้ตรงเนี้ยงอกเงยเลยและอยู่ตรงเนี้ยทั้งเดือนเลยนะอันนี้เฮงปังสุดๆเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะเฮงจะปังแบบสุดๆเนี่ยนะครับไพ่อยากจะเสริมยังไงนะเอาละเรามาดูกันนะครับได้ไพ่นะครับปารวตีนะ ไพ่นี้เนี่ยเขาเรียกเป็นไพ่ครอบครัวนะครับแล้วก็เป็นไพ่ของกงสีเป็นไพ่ของความอบอุ่นนะครับในครอบครัวในลักษณะต่างๆเนี่ยถ้าคุณจะทำอะไรยังไงนะครับอยากจะมีโครงการมีโปรเจกต์จะทำอะไรยังไงลองปรึกษาคนในครอบครัวดู นะครับหรือหัวหน้างานนะครับนะอาจจะมีโปรเจกต์หรือมีงานนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะลองเข้าไปปรึกษานะหรือมีโครงการอะไรที่ต้องการคนนะครับแล้วคุณสมบัติเราพร้อมเราก็ลองเสนอตัวนะเพราะตอนนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเอ่อ perfect และสำหรับชาวราศีเมถุนแล้วได้ไพ่ดีด้วยไพ่นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาเนี่ยให้โอกาสนะครับหัวหน้างานก็ให้โอกาสที่คุณจะก่อร่างสร้างตัวนะคุณพ่อคุณแม่ถ้ามีทรัพย์สินนะที่เขามีเงินมีทองนะนะครับเขาก็สามารถสนับสนุนนะครับผลักดันนะให้เรามีอาชีพให้เรามีงานมีอะไรประมาณนี้คอยเป็นกำลังใจบางทีอาจไม่ได้เป็นเงินหรอกอาจจะเป็นในที่ปรึกษานะเราอาจจะทำนู่นทำนี่อะไรเราลองปรึกษาคุณพ่อคุณแม่หรือหัวหน้างานเนาะอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเงินนะอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ดีความปรารถนาที่ดีที่มีให้กันนะครับอย่างเงี้ยได้เลยไพ่เนี่ยอบอุ่นมากนะครับนะเพราะเป็นไพ่ที่บ่งบอกเนี่ยนะครับพระแม่ปารวตีถือดาบ เป็นผู้หญิงถือดาบนะลูกพระพิฆเนศก็นั่งพระศิวะยอมเป็นพระ เอ่อให้ให้ให้ภรรยานั่งนะครับแปงเนี่ยเป็นสิงโตนะครับเป็นที่นั่งให้ภรรยาให้พระเทวีของตัวเองเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แล้วก็อบอุ่นนะครับในลักษณะประมาณนี้นะอ่ะเราจะประสบผลสำเร็จยังไงปรึกษาคนในครอบครัวคนใกล้ชิดคนสนิท นะครับนะก็อาจจะมีอะไรดีๆนะครับอาจจะเกิดไอเดียก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วนะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะดาวพระอาทิตย์ ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะนะ ดาวเจ้าเรือนสหชะจะดีในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่ นะเขาเรียกว่าสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะได้รับผลดีจากสังคมคนหมู่มากนะครับนะแล้วก็ทำอะไรยังไงมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็สามารถประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะอันนี้ถือว่าดีมากแต่ว่าหลังจากนั้นจะไม่ดีแล้วตั้งเอาวันที่สิบห้าเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านี้ต้องระมัดระวังแล้วเขาเรียกว่าสหชาวินาศอึดอัดใจจากของคงคนหมู่มากอึดอัดใจจากเพื่อนฝูงพี่น้องท้องเดียวกันนะครับและช่วงนี้เนี่ยนะครับพยายามอย่าออกตัวมากนะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆนะครับแล้วก็พยายามอย่าพิมพ์อย่าเม้มหรือแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวเรื่องของคนแคร์ในช่วงนี้นะเพราะช่วงนี้โอ้โหข่าวดราม่ามีมากเลยนะครับนะบางคนเป็นสิงคีย์บอร์ดนี่โอ้โหงานเข้าเลยนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องของกฎหมายเกี่ยวเรื่องพิมพ์เม้มนู่นนี่นั่นเนี่ยมันมันมีการฟ้องร้องหมิ่นประมาทอะไรกันได้ด้วยนะครับนะแล้วก็เนี่ยแหละสหชาวินาศอ่ะวินาศก็ทำให้หมดตัววินาศทำให้ติดคุกติดตารางวินาศทำให้เกิดคดีความเนี่ยอันเนี้ยชาวราศีเมถุนก็ต้องระมัดระวังนะนะครับและมันเกิดจากดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเกียรติไง นะมันมีปัญหาเพราะมันขัดแย้งความคิดเห็นไม่ตรงกันนะมาประมาณนี้แหละนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่อยากจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง นะให้เรา หนักกลายเป็นเบานะครับบางทีมันมีปัญหาขึ้นอะไรเงี้ยเราจะได้มีแนวทางในการแก้ไขนะครับโอเคนะครับได้ไพ่ เทพโอสถ นะครับคือเทพโอสถเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นถ้าเราเปรียบนะคือน้ำอมฤตเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการถ้าเป็นมนุษย์อะอะไรก็แล้วแต่ที่มนุษย์ต้องการพยายามอย่าไปขัดแย้งนะครับกับสิ่งที่คนอื่นเขาต้องการในลักษณะต่างๆนะครับถ้าเราไม่ไปขัดแย้งเขาถ้าเราไม่ไปแย่งผลงานเขาถ้าเราไม่ไปกระทบกระเทือนอะไรสิ่งที่เขาหวงอะไรประมาณนี้มันก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณเข้าไปยุ่งคุณเข้าไปแตะอันนี้นะครับมันจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรามีปัญหาได้เนาะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเทพโอสถเนี่ยคือน้ำอมฤตอะไรก็แล้วแต่คนเขาต้องการเนี่ย นะครับทีเนี้ยไอ้สิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราวินาศหรือทำให้เราเสียหายก็คือพยายามอย่าไปยุ่งกับของรักของหวงใครนะฮะอย่าไปหมิ่นประมาทใครอย่าไปว่าใครอย่าไปอะไรใครทั้งสิ้นนะครับก็มันก็จะไม่มีปัญหานะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลบหลู่เกียรติกันนะหมิ่นประมาทกันนะนะอันนี้ให้เรามาระวังนะเอาละต่อไป นะเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะครับดาวพระอังคารเองเนี่ยในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าภพอริ นะครับที่แปลว่าความอึดอัดใจ นะเขาเรียกความไม่สบายใจอุปสรรคหนี้สินนะครับ แล้วก็การพัฒนาตนได้ถ้าเป็นข้อดีนะ นะครับอีกภพเรือนหนึ่งจะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนี้ดีนะครับก็ต้องบอกว่า นะครับดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ย ตอนที่วิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนโชคดีนะก็จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือนู่นนี่นั่นนะจะทำอะไรยังไงก็ได้รับการปรึกษานะครับมีคนให้ความ เอ่อ ให้เกียรติเรานะครับในลักษณะต่างๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะแล้วก็ ดาวพระอังคารเองได้ตำแหน่งดีด้วยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งอุจจา พิมุขนะเลยอุดมาหน่อยนึงก็เป็นอุจจาพิมุขนะก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณและปาพบดีเรือนดีเนี่ยเขาเรียกว่าลาภสุภะเนี่ยก็เป็นผู้ที่เจริญมากนะแต่ก็ต้องต้องขยันหน่อยนะเพราะดาวอังคารเป็นตัวแทนแห่งความขยันนะก็คือเวลาเราเห็นโอกาสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องเข้าไปนำเสนอมีอะไรดีกับโปรโมตตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับทำให้เขารู้ว่าเราเก่งเรื่องอะไรเนี่ยนะครับมันจะเป็นการสร้างมูลค่าให้กับตัวเราเองนะอันนี้ดี นะอีกภพเรือนหนึ่งอริสุภะนะครับแน่นอนคำว่าอริสุภะก็ความหมายตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าคนอิจฉาริษยาในลักษณะต่างๆเนาะหรือไม่ก็ถ้าเกิดดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจะเป็นอย่างนี้นะคนอิจฉาริษยานะครับถูกเอ่อดอง เขาเรียกว่าดองตำแหน่งดองผลงานนะถ้าเป็นการกินีนะนะครับหรือขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะอันนี้ก็ก็อันเนี้ย ต้องดูที่พื้นดวงเดิมของเราด้วย นะถ้าพื้นดวงเดิมของเราไม่ได้เสียหายเนี่ยนะจะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวจรตอนเนี้ย พระราหูเองไปอยู่ในเรือนลาภะแล้ว อันนี้ไม่ไม่ไม่เสียหายแล้วก็แสดงว่าสุภะลาภะเนี่ยคือโอกาสนะเราดูเลยเนี่ยมันน่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสของเราที่มีกว่าคนอื่นเลยส่งผลให้คนอื่นเนี่ยเขาอิจฉาริษยาเราในลักษณะต่างๆนะครับคือทำดีอะไรยังไงก็จ้องจะทำให้เราเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเนี่ยนะครับนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เป็นความอิจฉาในใจอ่ะนะครับนะเพราะดวงดาวเราเดินดีแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะ โอเค นะครับ ได้ไพ่พระหนุมานไม่ต้องกลัวเขาบอกไม่ต้องกลัว นะแบ็คแน่นเขาเรียกเรียกว่าแบ็คแน่นนะครับนะก็เนี่ยดูเนี่ย พระรามพระแม่สีดาอยู่กลางอกนะและพระหนุมานเราก็รู้อยู่นะเป็นทหารเอกพระรามเก่งที่สุดในเรื่องของรามเกียรติ์นะลมพัดมาตายอยู่ก็ฟื้นได้นะครับกระโดดโดนพระอาทิตย์เผาลมพัดมายังยังฟื้นอ่ะนะครับก็คือต้องบอกว่าสุดยอดแล้วก็มีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องกลัวนะครับขอให้เรายึดมั่นใน ความสามารถของเรานะเราเก่งจริง เราถึงได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับให้เราทำนู่นทำนี่นะส่วนคนเขาจะอิจฉาตาร้อนก็เป็นธรรมดาของโลกนะครับนะมีเสริญเสริญมีนินทานะมีสุขมีทุกข์นะครับนะก็โลกธรรมแปดนั่นแหละนะครับก็ให้เราวางอุเบกขานะครับมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะขอให้เรามั่นใจว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีศักยภาพเป็นคนที่เก่งถ้าเราได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเราก็ไม่ต้องไปเกรงอกเกรงใจใครนะเช่น มีโอกาสขึ้นตำแหน่งสองคนนะเราเนี่ยผลงานดีกว่าหัวหน้าให้เราแน่นอนไอ้เพื่อนก็มาแล้วแซะแล้วเนี่ยนะนู่นนั่นเธอเป็นคนเก่งอย่างงู้อย่างนี้นะตำแหน่งนี้เราขอก่อนเถอะนู่นนี่นั่นนะครับอย่าไปฟังนะครับขอให้มั่นใจในความสามารถของตัวเองเพราะว่าเราเนี่ยมีโอกาสนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาพิจารณาแล้วนะครับมันไม่ใช่เป็นในเรื่องของเราที่จะต้องหลีกทางนู่นนี่นั่นมันเป็นเรื่องของความสามารถนะครับมันเป็นผลดีต่อองค์กรเป็นผลดีต่อบริษัทนะครับนะอันนี้ก็นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ให้ให้กำลังใจนะนะครับเราสามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้ขอให้มั่นใจในตัวเองนะเอาละนะครับต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดหนึ่งนะครับดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมีนเนี่ยเขาเรียกว่าภพการงานอยู่แล้วนะเป็นภพเรือนที่ดีมากนะพฤหัสโอ้โหอยู่ในภพที่สิบนี่เป็นอะไรที่สุดยอดแล้วอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนคู่ครองอันนี้ดีนะครับดาว ชาวราศีเมถุนก่อนนะครับดาวเจ้าเรือนการงานเป็นเกษตรก็แสดงว่าตัวของเราเองเนี่ยความรู้ความสามารถของเราเนี่ยนะครับจะผลักดันให้เราประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับบางคนเองก็ปรารถนาเกี่ยวเรื่องของการงานก็ได้ตรงสายเลยเรียนมาหนึ่งเรียนมาหนึ่งอย่างก็สามารถเรียนตามสายของเราได้นะครับสามารถที่จะเป็นไปตามที่เราปรารถนาได้เนาะเรียนจบอะไรมาก็เนี่ยจะได้ตามสายของเราเพราะว่าดาวพฤหัสเราเป็นเกษตรแล้วไงกลับบ้านนะก็ส่วนใหญ่ก็การงานอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยวิ่งเข้ามาอยู่ในเรื่องของการงานเนี่ยก็แสดงว่าในงานเราเนี่ยอาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนนะครับกับนู่นกับนี่กับนั่นอะไรก็ว่าไปนะความสำเร็จมีอยู่เพราะดาวพฤหัสเป็นเกษตรละนะเขาเรียกว่าปัตตนิไปกัมมะเนี่ยก็แสดงว่ามีการร่วมหุ้นนะร่วมทุนหรือทำงานนะครับกับบริษัทกับอะไรยังไงมีการร่วมกันเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับบางคนมีคู่ครองก็มีการปรึกษาหารือมีการวางแผนชีวิตกันในลักษณะต่างๆเพื่อให้เราเจริญก้าวหน้านะสำหรับคนที่มีแฟนมีอะไรเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเปิดตัว นะครับนะมีการทำงานร่วมกันนู่นนี่นั่นนะเปิดตัวให้ที่บ้านรู้จักนะหรือเปิดตัวให้เพื่อนที่ทำงานรู้จักนะครับนะอะไรประมาณนี้เปิดตัวอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะนะสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองที่มาจากสายงานเดียวกันระบบงานเดียวกันนะหรือเจอกันบ่อยๆอะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะนะครับเป็นคู่ครองกันได้นะครับถือว่าดีมากดีมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่อยากจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับได้ไพ่จันทรานะนะครับคือไพ่นี้ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะถ้าเกิดคุณจะร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรยังไงกับใครก็สุดแท้แต่นะครับขอให้เน้นในเรื่องของความเข้าใจกันนะครับตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ไม่มีการเอาเปรียบในเรื่องของความรู้สึกของกันและกันจะให้คุณกับดวงชะตานะครับเราจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับคุณมีหนึ่งเสียงผมมีหนึ่งเสียงคุยกัน นะครับว่าจะทำอะไรยังไงจะงานจะไปในทิศทางไหนเราจะถือว่าเฮ้ยเรามีอัตราตัวตนมากกว่านู่นนี่นั่นแล้วเราก็จะไปข่มเขานู่นนี่นั่นไม่ได้นะครับให้เน้นในเรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกันนะแล้วก็จะประสบผลสำเร็จนะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ต้องเกิดในเรื่องของเอ่อความเป็นอาวุโสด้วยนะครับเรื่องของมารยาทด้วยมันออกได้หลายอย่างนะเพราะพระจันทราเนี่ยนะเป็นพระที่สมหวังครึ่งนึงผิดหวังครึ่งนึงท่านเองเป็นเทพบุตรรูปหล่อ แต่มีผู้หญิงมาชอบท่านเยอะท่านมีภรรยาหลายคนแต่ท่านรักผู้หญิงแค่คนเดียวจนท้ายที่สุดบรรดาผู้หญิงหลายๆคนก็ไปฟ้องพ่อตัวเองสุดท้ายตัวเองก็เรียบร้อยโดนเนรเทศลงมาเห็นไหม แค่ตัวเองทำตามความรู้สึกไง นะครับชอบ นะผู้หญิงคนเดียวก็อยากอยู่คนเนี้ยเออแต่ก็ แต่มีหลายคนเนี่ยมันก็ต้องเฉลี่ยเฉลี่ยกันเนี่ยมันประมาณว่ามันไม่สมดุลไงมันก็เลยทำให้เป็นภัยกับตัวเองเปรียบเสมือนการทำงานของเราเนี่ย นะครับคุณจะคิดว่าเฮ้ยเรามีตำแหน่งหน้าที่ มากกว่าแล้วเราก็จะลืมเสียงเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นนะมันอาจจะทำให้งานมีปัญหาได้ก็ให้เน้นในเรื่องของความเข้าใจกันนะมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันแล้วงานการของคุณเนี่ยจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะหรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับนะในชีวิตครอบครัวนะมีแม่มีลูกมีพ่อก็เวลาจะทำอะไรปรึกษากันไม่ใช่ว่าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วเราจะต้องโอ้โหยิ่งใหญ่นะครับเราต้องฟังแฟนเราบ้างฟังลูกเราบ้างนะแล้วก็มาช่วยกันทำยังไงให้ชีวิตเจริญก้าวหน้ามันจะเป็นอย่างนั้นจะดีกว่านะครับนะเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ ดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลเราจะเรียกว่าปุตตะบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะอีกภพเรือนหนึ่งเราจะเรียกว่าภพเสียหายเนาะเขาเรียกว่าภพวินาศนะวินาศก็ถูกจำกัดบริเวณเสียหายนะครับขาดทุนนะหรืออะไรที่มันไม่ดีนะครับเราจะเรียกว่าวินาศได้แต่วินาศอีกอย่างหนึ่งก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นต่างถิ่นต่างแดนได้นะครับเอาละเรามาดูกันนะในช่วงของวันที่หนึ่งนะจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีมีนอันนี้ดี นะเขาเรียกว่าปุตตะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับนะทำให้เราประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานต่างๆบางคนเองเนี่ยนะครับได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผลงานของลูกน้องนะฮะผลักดันให้ตัวเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับและตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับที่ชาวราศีเมถุนเนี่ย นะครับจะมีสิ่งใหม่ๆเกี่ยวเรื่องของการงานแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งในลักษณะต่างๆก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับนะด้วยดาวปุตตะไปอยู่ในเรือนของกัมมะปุตตะก็แปลว่าการริเริ่มนะ แล้วก็การงานก็คือการริเริ่มการงานใหม่การขยายกิจการหรือได้เลื่อนจากตำแหน่งหนึ่งไปอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอีกภพเรือนหนึ่งเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะมาจากเจ้าเรือนวินาศนะครับวินาศกัมมะก็แสดงว่านะครับถ้าท่านใดนะครับปีนี้ดาวพระศุกร์ของเราเนี่ยท่านเป็นกาลกินีอันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับมันมีเกณฑ์ที่เกิดการเสียหายจากการลงทุนมีการเสียหายจากในเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆหรือวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตเนี่ยมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราเองเนี่ยเครียดหรือวิตกกังวลได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับหลังจากนั้น นะครับเราก็จะย้ายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะนะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนในราศีเมษอันนี้คือถือว่าสุดยอดแล้วปุตตะแปลว่าการริเริ่มการขยายสาขานะครับการเสี่ยงโชคการลงทุนนะครับไปลงอยู่ในเรือนของลาภะก็แปลว่าเราเองอาจจะมีไอเดียจินตนาการทำอะไรยังไงก็ได้เพื่อให้เรามีเองรายได้เสริมนะครับรายได้สองรายได้สามนะฮะหรือหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอันนี้ถือว่าดีมากและดาวพระศุกร์เองตำแหน่งนี้นะครับได้ตำแหน่งอุดมนรเกณฑ์ด้วยนะครับก็ถือว่าดีมากเลยดาวพระพุธดาวพระศุกร์แล้วเป็นคู่ธาตุกันด้วยอันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับดีงามเลยนะเอาละอีกภพเรือนระมัดระวังนิดนึงถ้าบังเอิญเป็นกาลกินีนะครับเขาเรียกจะเรียกวินาศลาภะแปลว่า รักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับทรัพย์สินเงินทองเงินตราก็มีเกณฑ์ที่จะถูกคนอื่นเบียดเบียนนะครับในลักษณะต่างๆนะส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากคนสนิทคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงนะครับญาติพี่น้องออกได้หมดเลยนะครับนะอันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะฮะหรือเราอาจจะเสียหายจากการลงทุน ลักษณะต่างๆของเราเนี่ยและขาดความรอบคอบอันนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะโอเคนะฮะมาดูไพ่นิดนึงนะครับว่าไพ่อยากจะเสริมตรงนี้ยังไงนะครับนะภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากภพดีอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากภพเสือนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับโอเคได้ได้ไพ่นะครับเสสนาคนะไพ่นี้ก็น่าจะมา ส่งเสริมมากกว่านะครับเกี่ยวเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคนะฮะการริเริ่มหาช่องทางในการทำมาหากินในลักษณะต่างๆนะเสสนาคก็พญาอนันตราชนั่นเองนะครับมีพันหัวมีพันเศียรก็หมายถึงว่าเราเนี่ยมีเกณฑ์นะครับที่จะมีไอเดียจินตนาการโปรเจกต์ช่องทางในการทำมาหากินมากมายเลยนะครับนะเพื่อทำให้เราเองเนี่ยมีรายได้มากมายสำหรับบางท่านนะครับที่ยังไม่รู้จะทำยังไงลองดูลองศึกษาดูว่าเราพอที่จะทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับนะเพราะว่าเราเอาแค่เงิน ที่เกิดจากเงินเดือนหรือรายได้ประจำเนี่ยนะมันอาจจะไม่พอนะครับเราอาจจะต้องมีการเสริมนู่นนี่นั่นอะไรเข้าไปนิดนึงนะลองดูซิว่าศักยภาพของเราเนี่ยทำอะไรได้นะอาจจะเริ่มต้นในการศึกษาเกี่ยวเรื่องของการค้าขายนะครับในออนไลน์ในลักษณะต่างๆก่อนนะศึกษาดูนะครับถ้าเกิดว่าเเรารู้สึกว่าถูกโฉลกถูกจริตอะไรกับเราเนี่ยก็สามารถที่จะลงมือทำในลักษณะต่างๆเนาะเพราะไพ่เนี้ยเขาบอกว่าถ้าเรายิ่งมีช่องทางในการทำมาหากินเยอะยิ่งทำให้เราประสบผลสำเร็จนะครับนะก็เนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะ มรณะเป็นเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่จะแคล้วคลาดนะฮะจะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับบางคนก็สนใจเกี่ยวเรื่องของศาสตร์เร้นลับอาจจะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิหรือชอบเกี่ยวกับวิชาการทำนายทายทักลักษณะต่างๆนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับนะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีความทุกข์ที่อยู่ในใจนะฮะคลายไม่ลงพอดาวมรณะเป็นเกษตรเนี่ยก็สามารถที่จะคิดได้ในลักษณะต่างๆเนาะหรืออาจจะมีโอกาสนะฮะทำให้เราเองเนี่ยอาจจะไปอ่านหนังสือหรือไปฟังธรรมะหรืออะไรก็แล้วแต่นะทำให้เราเองเนี่ยหลุดพ้นจากพันธนาการนะครับที่มันทุกข์อยู่ในใจได้นะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับบังเอิญดาวพระเสาร์ปีนี้เป็นกาลกินีนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยจะเป็นพวกช่วงกระดูกนะจะปวดแถวพวกกระดูกกระดูกกระดูกท่อนยาวในลักษณะต่างๆนะครับก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าไพ่อยากจะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับนะเอาละนะครับได้ไพ่เอ่อมหาการีนะครับไพ่มหาการีเนี่ยเป็นไพ่ต่อสู้นะครับนะแล้วก็เขาเรียกว่าสู้สุดทางเลยสู้แบบเต็มที่เลยสู้จนแบบตัวเองขาดสติเลยนะครับไพ่น่าจะมาเตือนมากกว่านะครับว่าถ้าเกิดเราทำอะไรที่มันเสี่ยงเกินไป นะครับอันนี้ต้องรู้จักเผาๆไว้นิดนึงนะครับนะเพราะว่า พระนางโอเคเก่งนะครับต่อสู้กับมารนะใช้ไว้ผิดปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับมารเองเนี่ยเวลาถูกตัดนะครับหรือถูกฆ่าเลือดตกลงพื้นนะครับก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับท่านก็ใช้ปัญญาของท่าน ดื่มเลือดซะเลยนะจะได้ไม่ต้องเกิดแต่ก็เลือดมาเนาะเลยทำให้ท่านคลั่งนะก็เปรียบเสมือนเราเนี่ยแหละนะครับเวลาทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ในจุดที่ พอดีนะครับอย่าให้มันเกินไปนะครับนะอย่าให้มันหย่อนไปนะครับในลักษณะต่างๆก็ต้องใช้โอเคข้อดีคือใช้ปัญญาอันนี้ดีนะครับแต่อะไรที่มันมุทะลุดุดันหรือมันโอ้มันเกินไปอันเนี้ยไม่ไม่ควรนะครับนะก็พยายามลดลดหน่อยนะครับนะก็ให้มาเตือนมากกว่านะว่าทำอะไรนะเอาแค่พอดีพอนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะ เรามาดูดาวพระราหู ดาวพระราหูเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่ชาวทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะหลังจากที่ถูกดองมานานเลยเพราะเมื่อก่อนนะอยู่ในภพวินาศนะในราศีพฤษภตอนนี้ย้ายมาแล้วนะสุภะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะนะครับก็ส่งเสริมนะนะครับให้มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของญาติพี่น้องนะดาวพระพุธเนาะนะครับรวมทั้งศักยภาพหรือฝีมือของเราด้วยนะครับรวมทั้งบุตรบริวารลูกน้องคอยช่วยเหลือด้วยนะครับและตรงนี้เป็นกลุ่มที่อยู่ของอุดมเกณฑ์ทั้งนั้นพอดาวพระราหูเข้าไปอยู่เนี่ยก็พลอยส่งเสริมให้เรามีไหวพริบปฏิภาณนะครับในการทำนู่นทำนี่ทำให้เรามีช่องทางในการทำมาหากินในลักษณะต่างๆมีโอกาสลักษณะต่างๆมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือโอ้วันนี้ดีงามมากเลยพระราหูนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งนะว่าไพ่จะเสริมให้ดีให้เจริญรุ่งเรืองให้ประสบผลสำเร็จแบบยั่งยืนและก็ยาวนานเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะประมาณไหนอ้าวล่ะนะครับได้ไพ่อินทานะเขาเรียกโอกาสอะไรมาก็แล้วแต่ต้องรีบไฟฟ้า นะครับอย่ารอผู้หลักผู้ใหญ่ทักท้วงนู่นนี่นั่นว่าอยากจะส่งให้เราไปทำนู่นทำนี่ให้เรารับขันอาสาทำเลยนะเพราะสายฟ้าวชิระลงมือแล้วลงมือทำแล้วสู้กับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่รอช้าโอกาสเข้ามาเราต้องไขว่คว้านะครับนะเพราะว่า เขาเรียกว่าต้องว่องไวอ่ะต้องรีบทำอ่ะนะครับนะเพราะว่าโอกาสมันไม่ได้มีบ่อยๆไงนะบางครั้งอาจจะให้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศหรืออาจจะให้ทุนไปศึกษางานต่างประเทศนะแต่เราก็ยังติดนู่นติดนี่ติดนั่นเนี่ยให้ตัดสินใจไปเลยนะนี่คือโอกาสที่จะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับก็เนี่ยตามไพ่เลยนะพระอินทราฟาดวชิระนะครับก็จะทำให้เราประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับเอาละนะฮะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดเนี่ยยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้านะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ